สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยหัวเปิด ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฉันคือลูกเจ้าของร้านมินิมาร์ทแห่งนี้ ที่ถูกพ่อบังคับให้มาฝึกงาน ขอโทษนะครับ ช่วยคิดเงินให้หน่อยครับ คุณครับ ได้ยินหรือเปล่า ผู้จัดการมานี่หน่อยสิเขาจะจ่ายเงินน่ะ เร็วๆหน่อย ครับครับ เร็วๆหน่อยนะครับ คุณจริงจังหน่อยสิครับ อยู่ต่อหน้าลูกค้านะครับ อยู่หน้าเคาน์เตอร์ชำระเงิน แล้วช่วยตั้งใจหน่อยสิครับหันหลังให้ลูกค้าแบบนี้ไม่สุภาพเลยนะครับ พูดอะไรของนายเนี่ย ถ้าฉันฟ้องพ่อแล้วก็ นายโดนไล่ออกแน่ๆ ลืมไปแล้วเหรอ พ่อฉันเป็นเจ้าของร้านนี้นะ จะดีไหมนะ ถ้านายจะโดนไล่ออก หรือว่าจะให้ฉันโทรฟ้องพ่อตอนนี้เลย เอางั้นดีไหม อย่าทำแบบนั้นเลยนะครับ ถ้าคุณทำอย่างนั้นผมต้องแย่แน่ๆ เอางี้ไหมครับ ถ้าลืมไปแล้วว่าต้องคิดเงินยังไง เดี๋ยวผมสอนให้ ฉันไม่มีอะไรให้นายสอน อย่าลืมสิ พ่อฉันจ้างนายมานะ มันก็จริงครับ พ่อฉันเป็นคนจ่ายเงินเดือนนายนะ จริงไหม เพราะงั้น นายห้ามบ่น พ่อฉันก็บอกแล้ว แค่ให้ฉันอยู่ร้านก็โอเคแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยอะไรผมหน่อยสิครับ ฉันบอกแล้วไง แค่ฉันอยู่หน้าร้านก็พอแล้ว ถ้างั้นงานอื่นทั้งหมด นายก็เป็นคนทำไปสิ ผมทำคนเดียวมันทำไม่ทันนะครับ แล้วนายมามัวบ่นอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ ก็ฉันเฝ้าตรงนี้ให้ไง ฉันจะอยู่แค่ตรงนี้ นั่นคือสิ่งที่พ่อฉันบอกมา ยังจะมีอะไรอีกไหม ก็เรื่องเสื้อผ้าของคุณด้วย คือว่ามันออกจะไม่เรียบร้อย ก็ฉันบอกแล้วไม่ใช่เหรอ ฉันก็แต่งของฉันแบบนี้ นายไม่คิดว่ามันสวยเหรอ แต่มันไม่ค่อยเหมาะกับงานครับ ผมคิดว่าเวลาทำงาน มันไม่ควรแต่งตัวแบบนี้ครับ อะไรกัน ฉันแต่งแบบนี้ลูกค้าน่าจะชอบนะ แบบนี้มัน นี่ผู้จัดการ ฉันแต่งแบบนี้ นายเองก็ชอบไม่ใช่เหรอ เปล่านะครับ ฉันรู้ว่านายชอบ คุณพ่อคุณน่าจะคาดหวังในตัวคุณด้วย ตั้งใจทำงานหน่อยเถอะครับ ฉันก็บอกแล้วไง ว่าฉันแค่มาอยู่เฉยๆ แต่คุณน่าจะช่วยอะไรผมบ้างนะ ฉันเหนื่อยแล้ว ขอไปพักก่อนแล้วกัน ฝากผู้จัดการด้วยนะ แต่มันยังไม่ถึงเวลาพักเลยนะครับ นายก็จัดการต่อแล้วกัน ไม่มีลูกค้าเหรือไง ผมแค่เข้ามาดื่มน้ำนะครับ งั้นก็เร็วๆเข้า จริงสิ พ่อฉันบอกว่า ตรงนี้มันสกปรกไปหน่อยนะ วันหลังผมจะทำความสะอาดให้นะครับ วันหลังเหรอ งานเล็กๆน้อยๆแค่นี้เอง หรืออยากให้ฉันเปลี่ยนผู้จัดการร้านดี นายฟังอยู่หรือเปล่า ผมขอดื่มน้ำก่อนแล้วกันครับ และจะจัดการให้นะครับ รีบๆหน่อยแล้วกันนะ เอานี่ไปเก็บด้วย มีอะไร ทำอะไรนะ เอาคืนมานะ บอกให้เอาคืนมาไง ไม่ได้ยินเหรอ จะทำอะไรนะ อย่าเข้ามานะ นายจะเข้ามาใกล้เกินไปแล้วนะ งานน่ะทำเป็นไหม จะทำอะไรนะ ฉันจะฟ้องพ่อนะ เอาเลย ฟ้องเลย อยากฟ้องก็ฟ้องเลย เอะอะก็จะฟ้องพ่ออยู่นั่นล่ะ ฉันจะสั่งสอนเธอแทนพ่อเธอเอง แล้วผู้จัดการก็ได้จัดการสั่งสอนลูกเจ้าของร้านไปหนึ่งชุดเต็มๆ ยินดีต้อนรับครับ วันนี้มีซาลาเปาลดราคาอยู่นะครับ ต้องซื้อให้ได้เลยนะครับ ฟูจิซังรีบมาทางนี้สิ บอกแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าให้มาทำงานให้ตรงเวลา วันนี้ทำไมถึงมาสาย ขอโทษค่ะ ท่าทางดูเหมือนจะไม่สบายนะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว คงกังวลเกี่ยวกับคลิปนี้สินะ ลบมันทิ้งไปเถอะ ผมอุตส่าห์ตั้งใจถ่ายให้เห็นหน้าเธอชัดๆ ถ้ามีใครเห็นเข้ามันจะเป็นยังไงนะ ห้ามทำแบบนั้นนะ งั้นเธอก็ต้องตั้งใจทำงานเข้าใจหรือเปล่า ฉันถามว่าเข้าใจไหม เข้าใจแล้วค่ะ งั้นก็ตั้งใจทำงานหน่อยแล้วกัน รีบมาคิดเงินให้ลูกค้าสิ ยินดีต้อนรับค่ะ ที่ผมสอนไปจำได้ไหม ขอโทษนะครับ เธอเพิ่งมาใหม่นะ ทำแบบนี้ไง ตามผมมา เดี๋ยวผมจะสอนงานให้ แล้วผู้จัดการร้านก็ได้สอนงานฟูจิซังไปหนึ่งชุดใหญ่เต็มๆ ขอโทษครับ ช่วยคิดเงินหน่อย ไปเดี๋ยวนี้แหละครับ รีบๆไปคิดเงิน ผมสอนแล้วไม่ใช่เหรอ ไปสิ เร็วเข้า บอกให้รีบไปไง รบกวนด้วยนะครับ คุณครับซื้อของหน่อยครับ ได้ครับ ฟูจิซังอยู่ไหน ขอโทษครับ เอาอันนั้นครับ ได้เลยครับ ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับ ฟูจิซัง เธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ มีลูกค้ามาซื้อของนะ มัวทำอะไรเนี่ย อย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์สิ มัวแต่คุยแชทอยู่ใช่ไหม ขอโทษค่ะ เธอตั้งใจทำงานอยู่หรือเปล่า ฉันจะตั้งใจค่ะ แล้วผู้จัดการก็จัดการลงโทษฟูจิซังอีกครั้งหนึ่ง ฉากนี้กินเวลาไปนานเลยครับ ขอบคุณมากครับ รับถุงไหมครับ รับครับ ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เยนค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่มีลูกค้าแล้วนะ เพิ่งจะมีวันนี้แหละที่เราจะได้อยู่กันตามลำพัง กะกลางคืน มันก็อย่างนี้แหละ งั้นเราไปทำความสะอาดกันหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ไม่มีลูกค้าแล้ว ได้ค่ะ แล้วทั้งคู่ก็ได้ทำความสะอาดถูทั้งนอกทั้งในจนเกลี้ยง แล้วหนังก็ตัดจบ ฝากกดซับตะไคร้กดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ